อ้าวเขาหันตะแคงด้านข้าง หันก้นให้เราแล้วเมื่อกี้เขายังหันหน้าให้เราอยู่เลย เมื่อกี้หันหน้าให้เราอยู่เลยตอนนี้ไปอยู่ ในส่วนทางด้านซ้ายๆนะครับ ซ้ายๆของอะไรนะ ที่เขาหันหน้าไปทางตรงบ่อน้ำของเขาอะนะที่หันหน้าไปทางบ่อน้ำ นี่เห็นใบหูแวบๆใช่ไหมตอนนี้คุณเขาหันหลังให้เราแล้ว คุณเขาหันหลังให้เรา คุณเขาหันหลังให้เรานะครับ ดูก้น <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นทางด้านหน้าเนาะเมื่อกี้เห็นด้านหน้า ตรงนี้เป็นก้นนะครับตรงนี้เป็นก้นแทน เห็นนิดๆอ้าวหันหน้ามาแล้วเอาเบนซ้ายหน่อยพอพลายเบนซ้ายหน่อยเอาเบนเอาเบนมาแล้วนะครับ เบนอ่ะนะกระพือสักหน่อยกระพือสักหน่อย <laughs> ตำแหน่งหญ้าตรงนั้นนะครับก็เป็น <laughs> ตำแหน่งที่เป็นแบบจุดยุทธศาสตร์เลยนะ <laughs> ที่ทำให้อยู่ข้างล่างนี่มองไม่เห็น ว่าทำไมทำไมไปขึ้นอยู่ตรงนั้นพอดีนะ ผมดูตรงนี้ก็ยังรู้สึกอย่างเดียวกันกับพี่พี่ เอฟ ซี เหมือนกันเลยตรงนี้เห็นหูแวบๆเหมือนเขาฟังอะไรอยู่นิ่งๆนะครับเขาไม่ได้สะบัดหูเนี่ยเหมือนเขากำลังตั้งใจฟังอะไรสักอย่าง หันมาแล้วนะครับ แล้วก็สะบัดหูนิดนึงนะเลยเลยเลย น้ำมันเขาไหลอยู่นะครับทางด้านขวามือน้ำมันเขาไหลอยู่นะครับพี่ๆนะเมื่อกี้นี่เห็นน้ำมันไหล กอหญ้าตรงนั้นนะครับเป็นพื้นที่อนุรักษ์ของ พี่ควานพี่ปิวน้องนุกนะครับพื้นที่อนุรักษ์ เนี่ยเหมือนยืนฟังอะไรสักอย่างสังเกตใบหูเขากลางออกนะ สังเกตใบหูเขากลางออก <laughs> เนี่ย เขากลางออกนิ่งมากเลย จับสัญญาณอะไรได้สักอย่างเหรอนะ <laughs> หลายท่านหลายท่านบอกอยากตัดหญ้าก่อนนั้น <laughs> แอบมองก็สุขใจแล้วนะครับนะตื่นเต้นดีนะผมว่าให้เห็น นิดๆหน่อยๆนะเห็นนิดๆหน่อยๆ <laughs> ก็ช่างไปขึ้นไปขึ้นนะต้นหญ้าตรงนั้นน่ะนะเออเขาหันมาตรงเราด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย หันมาอยู่กับเรา หันมาเจอเรา ตึ๊ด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  ฟังเสียงกำนันค่ะใช่ไหม นะพ่อพลายมีหูทิพย์มากๆเลยดูแล้วนะ ไอ้ยะยะ ต้นอ้อยต้นอ้อยต้นอ้อยหรือหญ้านะตรงนั้นแต่ดูไปดูมาคล้ายๆต้นอ้อยเหมือนกันเนาะ อ่า <laughs> ไปไปไปพอมีลุ้นนะ ดูสิครับนะพี่ๆนะเขายืนเขากังหูนิ่งๆเนี่ย เขาต้องรับอะไร พลังงานบางอย่างนะครับจากด้านล่างตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วันนี้วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปหานะครับน้องดัมมี่นะอาจจะไม่ได้ไปนะครับวันนี้ก็อะไรนะจะ อยู่ถ่ายทอดสดที่ที่บริเวณนี้นะครับนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวมีภารกิจต่อ นะครับมีภารกิจต่อตอนช่วงสิบโมงกว่าสักนิดนึงเนี่ย นะสักสักนิดนึงตรงนี้ น่าจะมีเป็นทางนักท่องเที่ยวน่าจะสนใจที่จะอาบน้ำกับช้างนะครับช่วงนี้ในรอบกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกันกับน้องช้างได้ก็คือการอาบน้ำช้างนะครับผมถ้าท่านใดที่สนใจจะอาบน้ำช้างนะครับ นะสนใจอาบน้ำช้าง นะก็เดี๋ยวน่าจะไปดูอาบน้ำกับช้าง นั่นคือใครเหมือนเหมือนคือคุณหมอเหรอคุณหมอ
ตายเลยฮะเอารถใหญ่รถ ก็ มาเดินไปทางไหนฮะกี้
<laughs> ไม่รู้ <laughs> จอชิดตรงกัน นะครับนี่นะก็ ตอนนี้พ่อพลายนะครับพ่อพลายก็ ยืนอยู่ด้านบนนะยืนอยู่ด้านบนหันมาให้พี่ๆทุกท่านได้ ได้เห็นละนะจากเมื่อกี้ที่หันก้นให้อยู่เมื่อกี้ที่หันก้นให้อยู่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> นะ นี่ น่าจะรอน่าจะรอกินหญ้าอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมจะต้องนะเดี๋ยวขอตัวไปดูนะครับในส่วนของช้างอาบน้ำก่อนนะครับไปดูของช้างอาบน้ำก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะ ลาไปกับการซูมให้เห็น พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์มุธุของเรานะครับโอ้เพิ่งเห็นคุณหมออยู่ตรงนี้ <laughs> ทุไม่มีเสียงเลยนะครับ สงสัยจะอิ่มอยู่นะสงสัยจะอิ่มอยู่นะครับอิ่มอยู่ นะอิ่มอยู่ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มาเที่ยวหาน้องช้างนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ที่ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ กิจกรรมเราก็มีทุกวันนะครับ มีทุกวันนะในช่วงสงกรานต์ก็มาเที่ยวหาน้องช้างกันได้นะครับ ก็มีกิจกรรมด้านในนี้นะครับ มีกิจกรรมด้านในนี้อาบน้ำกับช้างก็ได้มาจอยนะครับนะ Join with Elephant เป็นโปรแกรมระยะสั้นนะครับ ในช่วงเช้าแบบนี้ก็ได้หรือจะมาพักที่อาคารที่พักนะครับ ของเราที่นี่เนาะนี่เห็นงาแวบๆขาวๆ <laughs> เห็นงาแวบๆขาวๆนะด้านบนนะ so for today นะ I would like to say goodbye to everyone for now นะ because of for like uh, right now it's quite the cell phone uh, is get in heat a little bit, and also like uh, it's maybe have the guests who would like to join with the short time bathing with an elephants now so I have to go to and uh, taking care uh, the guests uh, the precious guests over there. And for today uh, only in the nursery part and also at uh, พลายศักดิ์สุรินทร์ นะ or Muthuracha up there. Right now is already show on the shake and also at the temple ground. He can have like the oil drain out. Now this is in much period. And for now, he's standing up there, and on his face is kind of like a cover with the water. It's same with the those baby elephant. These two, they just got the water is from the mahout now by the water hose. So it's very nice and it's very cool down for the elephants uh, in the heat and hot temperature like now. So thank you for everyone who come for watching the streaming live of the Thai Elephant Conservation Center for today. Now for tomorrow is a Sunday, so it's maybe have a holiday, not the day off for us, and see you again on the Monday. Now for the Monday in the Thai, uh, it's the holiday as well. Now it's the holiday as well. So see you again now on the Monday. Now see you again on the Monday for the streaming live of the daily life. Now, so thank you so much. Good night, sleep tight if you stay in abroad and like uh, you watching for the stream live for today. Uh, thank you so much. Now, just a little bit of the boy that he just uh, <laughs> say hi to his mahout. Now, Mister Nook arrive up there. Arrive up there. Look at the ear is flapping. นะครับน้องนุกนะขี่รถขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านพี่ๆทุกท่านเลยนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่นะมาร่วมรับชมมาสนับสนุนมาเป็นกำลังใจส่งดาวนะครับ ทักทายพูดคุยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะนี่ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ เดี๋ยวจะลงไปหาอ่าน่าจะมีทางนักท่องเที่ยวอยู่ด้านล่างนะอยู่อยู่ด้านล่าง นะคิดถึงใบบัวเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวลงไปเล่นกับใบบัวด้านล่างโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอเจอกันได้ใหม่นะครับในวันจันทร์นะครับวันนี้ นะครับนะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับทุกท่านช่วงนี้นะอากาศร้อนนะครับ นะถ้าเดินทางไปท่องเที่ยวก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะสปริงเกอร์ นะน้องนุ๊กขึ้นไปติดสปริงเกอร์นะเย็นๆให้กับพ่อพลายละ <laughs> โอเคนะครับนะ bye bye นะครับแท้ๆละนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ take care นะ take care นะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวอาหารจะนำให้หลังจากจบถ่ายทอดสดนะครับนะ นะ bye bye นะครับสวัสดีครับ